สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สู้คนครับผม ที่มาตามแนวทางลาวพัฒนาของพ่อแต้ม วันศุกร์ที่เจ็ดเมษายนสองห้าหกหก เมื่อวันพุธที่ห้าของพ่อแต้มก็เข้าตกกลับเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เลขบนก็ออกกัน เก้าเก้าสามเลขล่างก็ออกเจ็ดเก้าของพ่อแต้มให้เก้าเจ็ดเข้าตกกลับเนาะครับท่านผู้ชมของพ่อแต้มเข้าตกกลับเด้อครับเด้อ เอาเราก็มาตามกันต่อวันศุกร์ ที่เจ็ด ก็มื้อแรกเนี่ยสองทุ่มครึ่งพี่น้อง มื้อแรกเนี่ยสองทุ่มครึ่งเราก็มาตามกันเลย ของพ่อแต้ม วันที่เจ็ด ลาว ลาวพัฒนาพ่อแต้ม ส่วนเลขติดเลขวิน เลขติดเลขวินของพ่อแต้มค่ะเลข เลขติด เลขติดบนล่าง เลขติดบนล่าง สี่ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง สอง เลขติดบนล่าง เลขติดบนล่างสี่ห้าหกศูนย์หนึ่งสอง จับคู่ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง วิ่งลูดบนล่าง ศูนย์ หนึ่ง วิ่งลูดบนล่างศูนย์กับหนึ่ง วิ่งลูดบนล่างศูนย์กับหนึ่ง ส่วนตัวเน้นจับคู่ เน้นก็เน้นติดศูนย์ติดหนึ่งนะพี่น้อง ติดศูนย์ติดหนึ่ง หกศูนย์ หกหนึ่ง ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ห้าหนึ่งสี่หนึ่ง เอาตามนี้ครับผมพี่น้องเฮา แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อแคปหน้าจอไว้ครับผม แนวทางลาวพัฒนาของพ่อแต้ม งวดที่แล้ว เขาตกกลับคือ พ่อแต้มให้มา เก้าเจ็ดเลขออกเจ็ดเก้าเลขล่างออกเจ็ดเก้า เลขบนก็ออกเก้าเก้าสาม ของพ่อแต้มเขาตกกลับเด้อพี่น้องเด้อ เอามาสรุปอีกรอบพี่น้อง ส่วนเลขติดเลขวิ่นบนล่างกะสี่ห้าหก ศูนย์หนึ่งสอง จับคู่บนล่าง หกศูนย์หกหนึ่งหกสอง ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสอง สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สอง ส่วนตัวเน้นกะ ติดหนึ่งติดศูนย์เลขวิ่งลูดบนล่างกะศูนย์กับหนึ่ง กะเน้นติดศูนย์ติดหนึ่ง หกศูนย์ห้าศูนย์สี่ศูนย์ หกหนึ่ง ห้าหนึ่งสี่หนึ่งพี่น้องตัวเน้นได้พี่น้องได้ตัวเน้น ไปพิจารณาเบิ่ง ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง ถ้ามักกระจัดถ้าขัดกระพาน อ่ะก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแต้มหลายๆที่แบ่งปันแนวทางได้พี่น้องเด้อ ผิดถูกก็อย่าว่ากันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน มื้อแลงสองทุ่มครึ่ง วันศุกร์มื้อแลงสองทุ่มครึ่งขอให้พี่น้องเฮาโชคโชคมั่นๆเรื่อยๆแห้งสู่ผู้สู่คน ผู้ไปทำงานไกลๆก็กลับบ้านกลับซอง สงกรานต์ปีใหม่ไทยก็ขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อ เอาถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพชรพารวยด้วยครับเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับผม